สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวประจำครึ่งเดือนหลังของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ เอ่อ ครึ่งเดือนหลังของชาวมีนเนี่ยจะมีดาวทั้งสิ้นสาม สามดวงที่ขยับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสามดวงที่ส่งผลสำคัญให้กับชาวลัคนาราศีมีนเช่นเดียวกันนะคะ อ่า ดาวพระอังคารเป็นดาวการเงิน ขยับ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวที่ต้องต่อสู้แข่งขันอุปสรรคขยับ ดาวพระศุกร์เป็นดาวทั้งเรื่องของความรัก ทั้งเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งเรื่องของการเดินทางขยับ เพราะฉะนั้นครึ่งเดือนหลังบอกเลยว่าเรื่องการเงินการเดินทาง การเจ็บไข้ได้ป่วย จะมีแนวบวกลบระวังตั้งรับจัดการอย่างไรเนี่ยมันปรากฏแน่นะคะ เราเริ่มต้นกันที่ดาวพระอาทิตย์นะคะ ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ พระอาทิตย์เป็นอริ อริเป็นเกษตรหมายถึงคุณแก้ปัญหาพัวพันกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ โดยเฉพาะบางทีมันจะเป็นเรื่องหนี้สินก็ได้ อริยังแปลว่าเรื่องของการงานบริการที่ทำอยู่แล้วมันเกิดปัญหาและอุปสรรคช่วงระยะเวลานี้มันจัดการแก้ไขปัญหาไปได้ก็ได้ เพราะอริเป็นเกษตรมันแสดงว่ามันเหมือนกับเป็นการแก้อะไรบางอย่างในชีวิตของคุณที่มันยุ่งเหยิงในช่วงระยะเวลานี้ให้คุณมีความสุขใจแล้วก็สบายใจขึ้นมากกว่าปกตินะคะ อริเป็นเกษตรหมายถึงว่าเจ้าตาเนี่ยต่อให้มีปัญหาต่อให้มีอุปสรรคต่อให้มีศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าขนาดไหนคุณจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ และช่วงระยะเวลานี้เองเป็นช่วงระยะเวลาที่บางคนมีคู่แข่งคู่คี่ในเรื่องของการเสนอชื่อถูกไหมคะ มีโอกาสที่จะได้รับการเสนอชื่อในการขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่งในปีนี้เช่นเดียวกัน ถามว่าจะประสบความสำเร็จหรอ แอดก็ในเมื่อดาวพระอาทิตย์มันเดินมันเดินแค่เดือนอ่ะหนึ่งเดือนเดินครั้งหนึ่ง หนึ่งเดือนเดินครั้งหนึ่ง มันมีระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนเดินครั้งหนึ่ง คุณต้องเข้าใจคำว่าการสะสมแสงของดาวในแต่ละปี และตลอดทั้งปีที่คุณสะสมมา มันมีโอกาสสั่งสมมาจนถึงพระอาทิตย์ที่เดินอยู่ในภพเรือนอริในตอนนี้ ให้คุณเกิดความเข้มแข็งจนสามารถจัดการกับปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ คือถ้าชาวลัคนาราศีมีนเข้าใจดาวนะ ตลอดทั้งปีคุณจะไม่กลัวกับปัญหาและคุณจะวิ่งเข้า โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเรื่องหนี้สิน เรื่องของการต้อง จัดการเรื่องราวต่างๆ มีศัตรูเป็นหมอเป็นพยาบาล เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการบริการต่างๆ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเป็นแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตวแพทย์ แพทย์ที่เกี่ยวกับเรื่องของศัลยกรรม หรือเป็นพวกทวงหนี้ เป็นพวกสินเชื่อ เป็นพวกอะไรอย่างเงี้ย ธนาคารที่แบบออกสินเชื่อพวกเนี้ย สหกรณ์สหกรณ์ได้หมดละค่ะ เพราะมันเป็นคืออริ การงานที่มันเป็นอริ เวลาที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณแล้วคุณให้ คุณก็เป็น อ่า ที่พึ่งที่พิงของเขา เวลาไปทวงเนี่ยแหละ พวกไฟนงไฟแนนซ์อะไรพวกเนี้ยก็ด้วย เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าทุกอย่างถ้าคุณไม่ย่อท้อมันเกิดผลในช่วงระยะเวลานี้ เอาชนะต่ออุปสรรคทั้งปวงที่เข้ามาได้ และบอกเลยว่าถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหานะ ลัคนาราศีมีนระยะเวลานี้แก้ปัญหาได้นะคะ แต่คุณอย่าลืมว่าทำไมคุณทุกข์ล่ะ มีนหลายคนก็จะบอกแอดว่าทุกข์ แอดก็คือราศีมีนหนึ่งคนในนั้น แอดเกิด สิบเอ็ด มีนา เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาเนี้ยแอดบางคนก็ว่าเป็นกุมบางคนก็ว่าเป็นมีน เพราะนั้นแอดจะฟังทั้งมีนทั้งกุมเห็นไหมคะ ขนาดแอดเองอะเป็นนักโหราศาสตร์แอดยังฟังแบบนั้นเลย เพราะมันเป็นช่วงระยะเวลาที่มันผลัดเปลี่ยน ราศีพระอาทิตย์อยู่แบบว่าอยู่ในช่วงที่แบบ อืม จะอยู่ราศีไหนดีว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ไปปลายราศีคุณลองฟังสองอันแล้วพยายาม แยกแยะสอบทานลัคนาราศีของตัวเองแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยเราไม่ตรงกับมีนหรอกเราไปตรงกับกุม หรือเราไม่ตรงกับกุมหรอกเราไปตรงกับมีนเนี่ยถ้ามันเป็นปลายราศีลองฟังก่อนอย่าไปขี้เกียจฟังถ้าเราอยากรู้เรื่องดาวของเรา เพราะฉะนั้นจังหวะเนี้ยมีนเนี่ยโดยทั่วไประยะเวลาเนี้ยโอ้โหความวินาศมันทับตัวราหูมันทับตัวนะคะ ดังนั้นน่ะสิ่งที่อาจจะบอกเจ้าตาคือ ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เหมือนแบบเฮ้ยขึ้นมาหายใจเอาชนะต่ออุปสรรคทั้งหลายได้ สิ่งที่อาจจะบอกเจ้าตาก็คือบางทีระยะเวลานี้คุณอู้ฟู่ด้วยเงินยืมสำหรับบางคน อู้ฟู่ด้วยเงินยืมก็ต้องระวังแล้วแหละนะคะ อ่าต่อไปถ้าอ่ะอย่าฟุ้งเฟ้ออย่าฟุ้งเฟ้อพูดไม่จบนะ ดาวพระอาทิตย์เป็นเกษตร อยู่ในเรือนอรินั้นย่อมดีส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาแล้วก็มีเรื่องของการขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่งยิ่งถ้ามีคู่แข่งยิ่งแบบเอาเป็นว่ายิ่งดีนะเจ้าชะตาเป็นคนที่ถ้ามีศัตรูแล้วยิ่งแบบมีกำลังมีความฮึกเหิม ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนอริ เอาจริงๆนะ ไอ้เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ที่เคยมี อาจจะบรรเทาลงได้ด้วย แล้วบอกเลยว่า ช่วงระยะเวลาเนี้ย การทำมาหากินอะไรต่างๆของเจ้าชะตาในระยะเวลานี้ จะต้องบอกว่า มันก็ส่งเสริมและสนับสนุนกันนะคะ รายได้การทำมาหากิน มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการต้องอ่ะไปเปิดสัญญาไปทำสัญญาไปติดต่อยิ่งเดินทางยิ่งได้เงิน ลัคนาราศีมีนในช่วงระยะเวลานี้ยิ่งเดินทางยิ่งได้เงินยิ่งประสบความสำเร็จนะคะ แต่มันเหมือนรายจ่ายของคุณกำลังอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ถนนทุกสายมุ่งมาหามีนแม้คุณต้องคอยประคับประคองคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็ควบคุมรายจ่ายให้ดี รายได้เข้า นะทีนี้มาถึงเรื่องของดาวพระอังคารยกเข้าสู่ราศีมิถุนเป็นสิ่งที่แอดกังวล เพราะฉะนั้นทำไมถึงบอกให้ควบคุมรายจ่ายตั้งแต่ต้นเดือน เพราะว่า ยี่สิบหก สิงหาคม การเงินจะรั่วไหลไปทางบ้าน กระดุมพระนะคะ พันธุ ญาติมิตรพี่น้องเพื่อนฝูงพ่อแม่ การเงินของคุณออกไปทางนี้ ช่วยเหลือประคับประคองซ่อมแซมรถราม้าช้าง ลัคนาราศีมีนบอกซ่อมอีกแล้วเหรอแอด อืม และคุณเนี่ยเป็นคนที่แบกภาระทางบ้านนะ สู่พระก็พ่อพันธุก็แม่ และตอนนี้เป็นคู่ศัตรู คู่ศัตรูก็มันก็อาจจะไม่ใช่แค่ทะเลาะกันหรือขัดแย้งอ่ะ มันอาจจะเป็นเพราะอ่ะพ่อให้ช่วยนั่นแม่ให้ช่วยนี่ ช่วยน้องช่วยคนโน้นช่วยคนนี้อ่ะ การเงินไปรั่วในเรื่องบ้านรถที่ดินทรัพย์สินและคนในบ้านญาติมิตรพี่น้องนี่แหละ ลูกหลานบริวารอ่ะมันก็รั่วอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้ามีความสุขก็ดีไป ถ้าไม่มีความสุขระยะเวลานี้ อาจจำเป็นจะต้องทบทวนว่าที่ให้มาพอหรือยัง มันขัดแย้งก็เป็นไปตามดาวขัดแย้งอ่ะ สำหรับแอดนะ แอดเชื่อว่าการฟังแอดเนี่ย หลายคนคงรู้ว่าบางเรื่องอ่ะ มันเป็นเรื่องคือ เอาจริงๆลัคนาราศีมีนะช่วงระยะเวลาเนี้ยการอยู่บ้านที่มีคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ใช่ความสุข อาจจะต้องโยกย้ายไปอีกบ้านหนึ่ง บ้านที่แบบได้อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าคุณจะมีความสุขต่อเมื่อคุณอย่างเงี้ย พันธุมรณะวินาศนะคะ อยู่ไกลๆ อยู่ไกลๆครอบครัวแล้วจะมีความสุข อืม ประมาณอย่างนั้นแหละนะคะ แล้วมันเป็นช่วงระยะเวลาที่ดาวลาภะมันถอยหลังอะ โชคลาภความสำเร็จอะไรมันเหนื่อยๆ มันยังไม่มา เมกะเจอโปรเจกต์ใหม่ๆ ในช่วงระยะเวลานี้ มันช้าไป ใครรับปากเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ย เลื่อนนัดไปบ้างอะไรบ้างเหนื่อยนะคะ ลัคนาราศีมีนรู้สึกเหนื่อยและเหนื่อย อดทนนะคะ อดทน ดาวราหูยังกุมรักอยู่ ดาวพระเสาร์ยังเดินถอยหลังอยู่ในเรือนวินาศเนาะ ก็คือโชคลาภวาสนาในช่วงระยะเวลานี้มันถอยหลังนะคะ ลัคนาราศีมีนแอดเคยบอกว่าทวงหนี้ได้ตลอดทั้งช่วงอะนะ แต่ช่วงนี้เสาร์มันถอยหลังอยู่อะ บางคนช่วงนี้เก็บหนี้ไม่ได้นะคะ บางคนช่วงนี้ลูกหนี้มีลีลาพลิกพลิ้วนะ แต่เขาสู้คุณไม่ได้อยู่แล้วนะ <laughs> คุณมีอริเป็นเกษตร ไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะใหญ่โตแค่ไหนคุณก็จะ เอาจนสำเร็จอะ เอาจนได้อะ ในเรื่องของการทำงานต่างๆ แข่งขันบริการอะไรตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จนะ ลัคนาราศีมีนนะคะ เครียดเหนื่อยเป็นเรื่องปกตินะ มีน เครียดเหนื่อยเป็นเรื่องปกติ ถ้ารู้สึกว่าเราแย่ เราวิตกกังวล เราคิดมาก เราจะต้องมีใครสักคนได้พูดคุย แล้วคนนั้นอาจจะเป็นคุณหมอก็ได้ โดยที่เราไม่ได้เพี้ยนหรืออะไรเลย เราก็ต้องไปนั่งคุยนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีแนวทางในการปฏิบัติ อย่างแอดเนี่ย แอดเป็นคนปฏิบัตินะ เวลาที่แอดดิ่ง แอดก็รู้สึกเหมือนกันนะว่า เฮ้ย มันเหมือนกับผิวน้ำนึกออกไหมคะ ผิวน้ำข้างนอกที่มันอย่างสมมุติว่า อ่า การปฏิบัติคือ คือการที่น้ำเย็นแต่ไม่แข็ง ไม่รู้เจ้าตานึกออกไหม เวลาคุณไปแช่น้ำแข็งมันจะแข็งจากข้างในใช่ไหม การปฏิบัติคือการพยายามทำให้น้ำไม่แข็งก็ได้อะ คือบางคนก็จะบอก บอกว่าเรื่องตะกอนจะง่ายกว่า แต่แอดจะมองแบบนี้ สองสามวันนี้แอดขุ่นมัวจากการไปทำงานใหญ่ เพราะแอดเป็นคนด้วย ด้วยลักษณะนิสัยไม่ค่อยยอม ไม่ค่อยยอมใครอยู่แล้ว ดังนั้นแอดจะรู้ตัวเองว่าแอดออกมาทำงานแบบ แบบปกติดีกว่า ทีเนี้ยเวลาที่แอดจะต้องไปเจอคนที่แบบ เป็นใหญ่เป็นโตเป็นนู่นเป็นนี่แต่ว่าไม่ได้มีผลในชีวิตของแอด แต่มันมีผลกับสามีอย่างเงี้ย แอดจะเหนื่อยมาก แอดจะเครียด แอดจะวิตกกังวล อาจจะเครียดจะคิดเยอะจะขยับตัวตรงนู้นตรงนี้มันไม่เป็นอิสระ แม้ว่างานจบไปด้วยดีเนี่ย การนอนหลับของแอดก็จะเป็นการนอนหลับที่แบบเหมือนกับตื้นๆ แต่ข้างในอ่ะรู้สึกว่ามันมีตะกอนอะไรบางอย่างที่เรียกว่าขุ่นอยู่ นี่ขนาดปฏิบัตินะคะ เพราะฉะนั้นแอดเชื่อว่ามีนเป็นหมด ในช่วงระยะเวลานี้คุณรู้สึกภายนอกคุณแสดงออกถึงความสบายใจ แอดเชื่อว่าส่วนนี้ของแอดเหมือนมีน คือมีความเครียดคิดวิตกกังวลอยู่ อยู่ใน กลางใจอ่ะ เป็นการตกตะกอนที่แอดบอกว่ามันเป็นก้อนน้ำแข็งอยู่ ซึ่งมันไม่ละลาย มันไม่ละลายให้สบายใจไปสักทีแบบเนี้ย เขาเรียกว่าหนึ่งความคาดหวังว่าชีวิตเราจะสะดวกสบายหรือง่ายขึ้น ในเวลาที่เราทำได้ดีที่สุดเราทำเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นลัคนาราศีมีนน่ะจะต้อง จะต้องจำเอาไว้ว่าเรามีดาวราหูทับลัคอยู่ เพราะฉะนั้นเราคิดมากเราเครียดเราวิตกกังวลเนี่ยไม่เป็นไร มันเป็นไปตามทิศทางดาว แต่กรรมปัจจุบันที่เราจะต้องทำให้จิตใจเราสบายเบิกบานเนี่ย มันไม่ใช่แค่ธรรมะเท่านั้น บางคนอาจจะต้องไปหาหมอ บางคนอาจจะต้องคุยกับเพื่อน บางคนอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างให้เราแบบคลายจากการงานที่มัน มันกอดรัดเราไว้นะคะ ช่วงระยะเวลานี้มันจะเป็นแบบนี้ มันเครียดเรื่องงาน มันเครียดเรื่องบ้าน มันเครียดเรื่องครอบครัว มันเครียดเรื่องภรรยาหรือสามี ลัคนาราศีมีนบอกว่ามันมีอะไรดีบ้างอะแอดเดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะ หลังจากพระอาทิตย์แล้วเนี่ย พระอังคารเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเครียดที่สุดทั้งเรื่องการเงินทั้งเรื่องบ้าน ทั้งเรื่องผู้ใหญ่ ทั้งเรื่องพ่อและเรื่องแม่เห็นไหมคะ แค่นี้มันก็ครอบคลุมกินเวลาชีวิตเราไปตั้งเยอะแล้วที่จะต้องไปนั่งแก้ปัญหา แต่ทำยังไงได้ ดวงเรามันตก ดาววินาศทับตัวดาวอริเป็นเกษตร เพราะฉะนั้นลัคนาราศีมีนก็ต้องคิดว่า อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆฉันก็จะสู้กับมันนะคะ เชื่อแอดเถอะว่า ลักษณะของดาวอย่างเงี้ย หลายเรื่องที่คุณแก้ปัญหา คุณจะได้รับความสำเร็จ สิ่งที่คุณตั้งอกตั้งใจทำงาน คุณจะได้รับการปรับ การเลื่อน การได้ทิศทางที่ดี เจ้าชะตา ในส่วนของดาวพระศุกร์ ยกเข้าสู่ราศีกัน แล้วมีความเป็นประอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยแหละ ความรักของเจ้าชะตาเนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยมาจากเรือนสหัสชะนะคะ สหัสชะปัตตนิ แล้วก็ศุกร์ก็มาจากมรณะปัตตนิ เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ ดาวศุกร์ของคุณเนี่ยอยู่ในเรือนอริ บางคนมี ก่อนหน้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาพบเจอ คนรักคู่ครองเป็นเด็กกว่า เป็นลูกน้อง หรือแม้กระทั่งเป็นน่ะ ไป ไปนั่งกินร้านอาหารเป็นบริการ เป็นบริกรอะไร เป็นคนที่มาบริการ อะไรต่างๆให้คุณก็ได้ เพราะอริแปลว่างานบริการนะคะ หรือบางคนเอา บุตรหลานเอาบริวารไปหาหมอแล้วไปพบปะพบเจอ เพราะว่าอริก็แปลว่าคนในเครื่องแบบอะ หมอพยาบาลอะไรพวกเนี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าจะไปพบเจอตั้งแต่ก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด แต่หลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ดาวพระศุกร์เข้าสู่ภพเรือนปัตตานีเนี่ยมันเป็นศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่ารอนิรันดร์นะคะ คนไม่มีคู่เนี่ยอาจจะเจอคนที่เข้ามาแบบเยอะนะ แต่เขาก็ไม่ได้คุยคนเดียว คุณก็ไม่ได้คุยคนเดียว พระศุกร์ในเรือนนี้ส่งผลให้คุณมีเสน่ห์นะคะ ชาวลัคนาราศีมีน คุณมีเสน่ห์ขึ้นมาแล้วก็ การที่ศุกร์อยู่ในเรือนปัตตนิ ในราศีกันเนี่ย จะรักสวยรักงาม จะจิตใจอ่อนแออ่อนไหว ใครเข้ามาอะไรก็รักคนนี้สงสารคนนั้นมันเป็นคู่อ่อนไหวนะคะ ต้องระวังอย่าไปอยู่กับใครในที่ลับนะ สาวๆเด็กๆนะคะ แล้วก็ส่วนบางคนนะก็ ให้ระวังความอ่อนไหวประเภทว่ารักทุกคนนะ รักทุกคนไม่สามารถตัดใครไปได้ อันนี้ไม่ได้ นะคะ ส่วนบางคนในกรณีที่ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าก็จริงแต่แต่งงงแต่งงานเนี่ยแอดว่ามีเกณฑ์ของการแต่งงานแล้วโยกย้ายตามคู่ครองคนรักไป นะคะ ดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนปัตตนิแม้จะเป็นศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่ารอนิรันดร์เนี่ยแต่แอดก็เคยเห็นหลายคนที่ดาวพื้นดวงยังเกิดอย่างเงี้ยแต่ว่าชีวิตสมรสเขาก็ค่อนข้างดีเพราะว่า มันเหมือนว่าเจ้าชะตาเป็นคนอัธยาศัยดี มันก็เลยมีคนมาชอบเยอะ ถ้าอีกฝ่ายเข้าใจคุณก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ อิทธิพลด้านลบของ ของพระศุกร์ในเรือนเนี้ย ก็อาจจะเป็นคนที่ทรนงตัว ถือว่าตัวมีเสน่ห์ ถือว่าตัวเก่งอะไรแค่นั้นแหละนะคะ เอาประมาณอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่า เจ้าชะตาไม่รู้ตัว เอาจริงๆคุณ entertain เก่ง แล้วคุณแบบน่ารัก มีความสง่างาม มีคนอยากเข้าหาอะไรเงี้ย ในช่วงระยะเวลานี้มันก็มีโอกาสพลาดพลั้งได้ง่ายที่จะคบหาคนไปทั่ว กลายเป็นคนที่คนอื่นบอกว่าอะไร เจ้าชู้หลายใจอะไรเงี้ย นะคะ เพราะมันอยู่ในเรือนสี่นะ บางคนช่วงนี้นะ เนี่ย ดาวเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็บอกได้ว่า มีปัญหาในเรื่องชู้สาวเลยล่ะ คือบางทีโชคลาภความสำเร็จที่เจ้าชะตาอยากได้ไม่มาแต่มาในลักษณะ มีสามีมากกว่าหนึ่งคน มีภรรยามากกว่าหนึ่งคน อันนี้ระวังนะ เพราะมันมีมฤตยูอยู่ เดี๋ยวจะมีความรุนแรงในครอบครัวนะคะ ดาวศุกร์ในเรือนปัตตนิส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนเจ้าชู้ ก็ได้ หรือไปพบเจอกับคนเจ้าชู้ก็ได้ ต่อไปนะคะ ในเรื่องพระศุกร์เนี่ย เขาก็จะเป็นเรื่องของสหัชชะ ก็คือเรื่องของเอกสารสัญญานะคะ ทีนี้ ดาวตนุรักษ์ของคุณเนี่ย ตนุสหัชชะและมาปัตตนิ แต่พระศุกร์เป็นนิจ แล้วก็โยกมีโยกเกณฑ์กับพฤหัส เพราะฉะนั้นตัวตนของชาวลัคนาราศีมีในช่วงระยะเวลานี้มีเรื่องของการเดินทางค่อนข้างเยอะ หรือติดต่อสื่อสารค่อนข้างเยอะ นะคะ ไม่ว่าจะกับ เพศตรงข้ามหรือกับเพื่อน มีการทำงานที่รวมกัน แล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี นะคะ มีการติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ยค่อนข้างส่งผลในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณดีในระยะเวลานี้ แล้วก็ มีบางคนอยากเรียน อยากทำอะไรก็ทำช่วงนี้ค่ะ ออกแนวที่สมองพัฒนา อยากทำงานให้มัน ให้มันดีขึ้นก็เลยไปลงเรียน ก็มีการปรับขยับตำแหน่งอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ เจ้าชะตาช่วงระยะเวลานี้เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากให้ระวังด้วย แล้วระวังคนที่อยู่ใกล้ตัวเองในแผนกตัวเองในถิ่นตัวเองเนี่ย นะคะ พูดจาทรยศหักหลังนะ แอบฟันข้างหลังอะไรเงี้ยระวังด้วยนะคะ อ่ะก็คือตัวตนในระยะเวลานี้เป็นคนช่างพูดช่างเจรจาเหมือนกัน ความทุกข์เก็บไว้ในใจแสดงออกในทิศทางที่ดีแบบเนี้ย นะคะ ต่อไปในเรื่องของการงานและการเงิน การงานและการเงินของเจ้าตาในระยะเวลานี้ส่วนมากจะเป็นเรื่องของการงานที่ต้องแก้ไข บางงานไม่ใช่งานตัวเองนะคะ ก็เอามาแก้ไขแล้วแก้ไขได้ด้วย ถามว่าเข้าตาผู้ใหญ่ไหม แอดว่ามีเกณฑ์ของการเข้าตาผู้ใหญ่ค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ แล้วก็มีโอกาสได้โชคลาภความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้ด้วยนะคะ ส่วนมาก เวลาที่คุณทำอะไรก็ตามแล้วผู้ใหญ่ถูกใจ ให้สังเกตเถอะว่าระยะเวลานี้เพื่อนฝูง หรือคนร่วมงานของคุณไม่พอใจ เป็นเรื่องปกติเลย ระยะเวลานี้เป็นแบบนี้เลยนะคะเนี่ย คุณ คุณ คุณก็รู้อยู่แล้วมั้ง แต่ว่าลัคนาราศีมีนไม่ค่อยอะไร รู้ว่ามีคนคอยแข่ง รู้ว่ามีคนคอยแบบพูดลับหลัง หาว่าเราเป็นเด็กเส้นมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่ค่อนข้างเอ็นดูคุณนะ นะคะ เออ แต่ว่าในเดือนเนี้ย ถ้าไม่ทะเลาะกับพ่อแม่ก็มีคนทำให้ผู้ใหญ่ขัดแย้งกับคุณนะคะ ต่อไปนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินมีแนวโน้มว่าจะต้องใช้เงินไปกับครอบครัว พ่อแม่ญาติมิตรพี่น้อง พี่ชายน้องชายโดนหมดอะ เจ้าชะตา สัจฉะแปลว่าพี่ชายน้องชายนะคะ เงินเป็นเรื่องของการหมุนเงิน และระวังช่วงระยะเวลานี้หมุนเงินไม่ทัน เพราะว่าบางคนที่ติดหนี้คุณเขาเลื่อนนัดชำระนะคะ โชคลาภความสำเร็จมีไหม มีอยู่เรื่อยๆ แต่ไม่ได้มากอะไรนะคะ พระเกศเข้าสู่ภพเรือนลาภะมีอยู่เรื่อยๆนะคะ เงินทั่วไปอ่ะมีรายจ่ายมาก เจ้าชะตาเนี่ยโอ้โหหมุนเงินแบบตัวเป็นเกลียวแล้วนะคะ ในระยะเวลาเนี้ย ถ้าจะไปลงทุนอะไรใหม่ๆในระยะเวลานี้ก็ยังไม่ได้สนับสนุนให้เจ้าชะตาลงทุน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่การเงินมันเป็นคู่ศัตรูอะ การเงินแบบทำอะไรมันมีแต่ออกอะนะคะ เจ้าตาหาเงินเข้ามาได้จากการงานที่เป็นหลักเป็นฐานมีความมั่นคงมีเงินเดือนอะไรเงี้ย แต่เวลามันออกแล้วจะไปทำงานเสริมอะไรมันก็ไม่มีอะนะคะ บางท่านก็จะบอกแอดว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนไม่รู้จะไปทำอะไร ซึ่งแอดว่าไม่รู้จะไปทำอะไรก็ไม่ต้องทำ เพราะว่าการไปทำเป็นความเสี่ยงมากกว่าซะด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าตาก็คือบางทีแอดเชื่อว่าลัคนาราศีมีนน่ะในเดือนนี้ครอบครัวค่อนข้างเป็นปัญหาของคุณไหมคะ ครอบครัวบ้านรถที่ดินทรัพย์สินค่อนข้างเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินของคุณเนาะ เพราะฉะนั้นก็ระวังตั้งรับตรงนี้ไว้ด้วย ส่วนพฤหัสเนี่ยหรือว่าดาวเจ้าเรือนตัวเองเนี่ย แอดมองว่ายังเข้มแข็งอยู่ ยังส่งผลดีให้อยู่นะคะ และบางคนก็ถ้าเข้ามาในเกณฑ์ของความรักก็ต้องบอกว่าคู่ก็ประคับประคองกันไป แต่ว่าคู่ก็ต่อปากต่อคำกับคุณอยู่เหมือนกัน เพราะมันเป็นศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าวรนิรันดร์นะนะคะ มันมีความขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆในช่วงระยะเวลานี้ แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไร แต่ก็ support กันได้ไหม ก็ต้องบอกว่าก็ support กันได้ และจะ support กันมากกว่านี้ในเดือนหน้า เดือนนี้อาจจะแบบว่ามีบางอย่างที่คุยกันไม่เข้าใจ มีบางอย่างที่พูดกันแล้วมัน ขัดแย้งอะไรเงี้ย บางคนเป็นภรรยาอยากจะเล่าเรื่องที่ไปพบเจออะไรมา ส่วนสามีก็อยากจะแก้ปัญหาให้ภรรยาบอกฉันแค่อยากจะเล่าเฉยๆ ไม่ต้องมาช่วยแก้ปัญหาให้ฉันอย่างนี้ก็มี นะคะ ขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็มี แต่ไม่ได้ถึงกับมากนะคะ ศุกร์กับราหูเนี่ยมันเป็นคู่ฟุ่มเฟือยมากกว่า ดังนั้นช่วงระยะเวลานี้คู่สามีภรรยาระวังในเรื่องของการใช้เงินเยอะละกันนะคะ อืม ส่วนคนโสดแอดว่าคนโสดแบบมีเสน่ห์หลายอย่าง ไม่ว่าจะกับคนอายุน้อยกว่า คนอายุมากกว่า เพื่อนฝูงของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาจริงคนมีคู่ก็ต้องระวังนะคะ ระวังความรักที่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าระยะเวลานี้คุณมีเสน่ห์ พระศุกร์อยู่ในเรือนเนี่ย ก็ แต่บางคนที่ปัญหาเรื่องบ้านไม่มี แต่ไปซื้อบ้านใหม่ เจ้าตากำลังจะซื้อบ้านใหม่แล้วถามแอดว่าซื้อได้ไหม แอดบอกจะมีปัญหาเรื่องบ้าน ซื้อได้ การมีปัญหาเรื่องบ้านใหม่คืออะไร มันต้องมีการผ่อนบ้านเท่านั้นเองนะคะ ถ้ามันมีเกณฑ์ได้เอาเลยนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสคุณอยู่ในเรือนสหัสชะยังไงคุณก็ต้องได้ ถ้าเกิดคุณจะได้ บางคนซื้อรถ บางคนได้โทรศัพท์ใหม่อะไรเงี้ย มันมีเกณฑ์อยู่แล้ว แอดเป็นห่วงเรื่องเดียวเรื่องเงิน ลัคนาราศีมีนนอกนั้นยังอยู่ในทิศทางที่คุณประคับประคองตัวเองผ่านครึ่งเดือนหลังนี้ไปได้อยู่ นะคะ บางทีมันเป็นเรื่องลูกหลานบริวารใช้เงินเรียนอะไรแบบนี้ด้วยอะค่ะนะคะ ลัคนาราศีมีนเนี่ยก็จะจะแบกรับภาระเยอะนะคะ ในส่วนคนโสดก็บอกแล้วว่า โอ้โห มาทุกรุ่นทุกวัย มาทั้งคนอายุน้อยกว่า มาทั้งคนที่แบบมีคู่แล้ว มาทั้งอะไรคือแบบ แต่มันไม่เสถียรไง ศุกร์มันอยู่ในเรือนที่เจ็ด ไม่คุณคุยกับหลายคน เขาก็คุยกับหลายคน โกรธกันได้ไหมล่ะ เรายังคุยหลายคนเลย เพราะฉะนั้นคุยกันไปก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งไปเปิดเผยอะไรมาก ถ้าคุยกันทางออนไลน์ก็ไม่ต้องไปเปิดเผยอะไรมาก ค่อยๆศึกษากันไปก่อน แล้วถ้าจะพบปะกันมันก็ต้องเจอหน้ากันก่อน รู้จักกันก่อนนะ ต้องระวังการไปพบปะกับใครสองต่อสอง เพราะระยะเวลานี้แอดเตือนเรื่องอะไร แอดเตือนเรื่องประมาทพลาดพลั้ง ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นสาวๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไม่ใช่ไม่ห่วงแฟนช่องที่เป็นผู้ชายนะ มันก็มีเยอะแยะแฟนช่องที่เป็นผู้ชายอยู่ดีตื่นขึ้นมาก็ต้องรับ รับผิดชอบเขาอะนะ เรื่องสุขภาพของลัคนาราศีมีน ระวังโรคเก่าวนกลับมาพระเสาร์ถอยหลังในเรือนวินาศนะคะ ดาวพระอาทิตย์อยู่ในเรือนอริระวังไปติดไข้ของใครในช่วงนี้ปวดหัวตัวร้อนคิดมากเครียดวิตกกังวลนะ พระเกศอยู่ในเรือนลาภะระวังเพื่อนทำให้เกิดเรื่องเดือดร้อนเสียหายนะ นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร อีก ลัคนาราศีมีนก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวระยะเวลานี้มีความรักก็จะไปเปหนักเป็นเสีย เป็นเฮียเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าแอดบอกแล้วว่าดูให้ดี แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่แบบจะแต่งงานด้วยอยู่แล้ว ช่วงนี้มันจะต้องไปซื้อแหวน ซื้อชุดให้เจ้าสาวนะ แอดมินก็โอเค มันก็เป็นช่วงจังหวะเสียจะต้องเปย์เจ๊จะต้องดันอะไรอย่างเงี้ยก็เอานะคะ ก็ดู ดูให้มันเป็นแบบ เป็นทิศทางที่มันถูกต้อง อะไรที่ถูกต้องแอดสนับสนุนหมดแหละค่ะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่ถูกต้อง แต่อะไรที่ไม่ถูกต้อง ทิศทางที่ไม่ถูกต้อง การให้ที่มากเกินไป หรือการรับของใครมากจนดูเห็นแก่ตัวแอดก็ไม่สนับสนุนอยู่ละ ดังนั้นขอให้ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่หวังและตั้งใจ แล้วก็ขอให้ประพฤติดีปฏิบัติดี แล้วก็ประสบความสำเร็จจากสิ่งดีๆที่คุณทำมา ขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนช่องนะคะ ไม่ว่าสมัครสมาชิก ไม่ว่าส่ง Super Thanks หรือไม่ว่าจะแชร์คลิปให้แอดมิน ขอบพระคุณมากๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ